เนี่ย สวัสดีครับ มันต้องหาแรงกระตุ้นใจพี่
อืม
มันต้องหาตัวตุ้นมันต้องหาตัวตุ้น
กระตุ้นยังไงตายปีแรกเลยเนี่ย
มันต้องมีตัว เห็นนมแล้วสู้ตายอ่ะ ไปฆ่าเขา หรือผมพูดมากเกินไปวะมันถึงเล่นกากขนาดนี้
ใช่ครับ
เราต้องไม่พูดใช่ไหมครับเราต้องแบบเงียบๆเข้มๆใช่ไหม
ต้องใส่น้ำตาลหน่อยนึง
น้ำตาหน่อยนึงจะได้หวาน
ซอฟต์เมดด้วยเอ้า
แล้วแต่เองแล้วแต่เอง
มาเลยครับ ผมมาเลยครับ วิ่งมาแล้วครับเจอแล้วครับยิงครับ เนี่ยผ่านไป อืม
เอาแล้วจังหวะนี้
เฮ้ยกด W ไม่ได้ไอ้ยกดเดินไม่ได้ กูกดเดินไม่ได้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยข้างหลังโอ้ยข้างหลังอุ้ยล้มโอ้โห
เอา
โอ้ยข้างหลังข้างหลังมึงอ่ะดึงที่ไหนดิ
พี่อยู่ไหนอะ
ที่อยู่ตรงที่ไปอ่ะเอ้ยยิงให้ตายไปเลย
เฮ้ย
เอ้ย
หมด พี่มายิงหัวสองนัดไม่แตกวะเข้าตั้งร้อยยี่สิบนะ
เลือดมีสองร้อย
ทำไมมันไม่ตายนะ ลูกผู้ชาย
โอ๊ตมาแล้วโอ๊ตซ้ายมือ
ทางไหนพี่
อันแน่
รั้วรั้วรั้ว
ยืนทำรายการ
ต่อไปหามึงแล้วไอ้ยรั้วสองตัว
เนี่ย ลูกซองร้อยเมตร
แล้วหนึ่งครับ
หลังพี่
หลังไหนอ่ะ
เอวพวก
เอาปืนก่อนปืนก่อน
อยู่ไหนอีกวะพี่ เฮ้ยโอ้แตกเลยยืนโง่โง่อีกแล้วอ่ะพี่อยู่ฝั่งนู้นเลยพี่ต่อทีมชาติเลยพี่
เฮ้ยยิงไม่โดนว่ะ
เอาเลย
ต่อจูฝั่งนี้แล้ว
เอาเอา
อ่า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  อ่าทางไปเกาะโอเค
โคตรจนเลยวะพี่ ทำไงถึงจะรวย
เอาอะไรเอาอะไรอ่ะมีปืนอยู่เนี่ย
พี่ซื้อหมวกให้หน่อยดิพี่สักใบหนึ่ง ผมหมวกกันน็อกสักใบพี่
ไหนหมวกอ่ะ เอาโอ้ยเอาหมวกอ่ะ
พอดิ
ไอ้หมวกกูทิ้งไปแล้วนี่
มามามา ไป ปุ๊บมันอยู่ข้างล่างนะครับ ต้องขึ้นบ้านว่ะ ถึงจะเห็นชัด
เฮ้ยตก
เออติด โอ้ โอ้ติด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  เอ้ย ไม่น็อก
อยู่ไหนวะ
พี่อยู่หลังไอ้นี่หลังกล่องหลังกล่อง ไปกัน เฮ้ยตัวอยู่ไหนวะ
เฮ้ยโอ้ข้างหลัง
นี่ไง
แตก
ไม่ได้เลยเพื่อน
โอ้ยเจ็บกินขา เอ้าซื้อปืนทำครัวอะไรเนี่ย
เออใจเย็นพ่อหนุ่ม
ใจเย็นพ่อหนุ่มเพราะว่า
อย่าใจร้อนนี่เรา
มีตังค์สองพันคือซื้อปืนไม่ซื้อเกราะโคตรควาย
ก็เนี่ยเกาะอยู่เนี่ยเนี่ยเพื่อน เกาะไทย
เกาะเกาะสามก็ซื้อได้อะไปซื้อเกาะซื้อปืนทำไมก็ไม่รู้ มาแล้วครับยิงแม่งดิ แต่ดิโอ้ อย่ามาวัดเอากับพี่นะเฮ้ย ข้าง แตก
ดูดูออกไหมดูออกไหม
แตก หัวแตกนี่
เฮ้ยดูดูข้างหลังตัวนึงให้กูดักกันอยู่ตัวนึง
แตกดิหัวแตก
อยู่ไหนอะโอ๊ต
เออ
ล้มล้ม
ใครล้มมึงหรือมัน
เฮ้ย
มันมัน
มันแรงจริงด้วย
ดึงต่อหน่อยดิต่ออยู่ไหนอะ
พี่เป็นต่ออยู่ไหนไม่รู้
ฮัลโหลบาร์ ราคา เออเออไปซ้ำไปซ้ำ ดึงไปแน่ เออไม่ต้อง
ไหนล่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โคตรดีเลย
โคตรดีอะไรวะกูยิงตายตั้งหลายตัวแล้ว
มันยอดมาก
ตัวนี้มันล้มใช่ไหมแล้วผมที่เลื่อนขึ้นแล้วมันก็ไม่เลื่อนขึ้น ยิงตัวสามก่อนทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นวะ